เดี๋ยวจะพา หนีบผมตัวเองนะคะ ชุบ ทำสวยด้วยตัวเองนะคะ หักมือเข้า ใครชอบให้ปลายงุ้ม หนีบตรงหักมือเข้า ดูอีกชั้นนะคะ หนีบตรงลงมา ม้วน ม้วนเข้า อันนี้จะทำให้ปลายผม งุ้ม อันนี้หลังจากที่เราหนีบ แล้วก็หักมือเข้ามา ก็จะได้ทรงเป็น บ๊อบ ปลายงุ้มอย่างนี้นะคะ